สวัสดีนะครับ มื้อนี้อยู่ในช่อง ซี จี จี Live Channel นะครับ มื้อนี้ผมสิไปสอนวิธีโหลดเกมใหม่ครับ ภาพสวยนะครับ สวยมากนะครับ สามารถเห็นแสงเงาของคนได้นะครับ สวยมากนะครับ ใบไม้ก็เหน่งได้นะครับ สวยมากนะครับ เห็นแสงเงาดีนะครับ สิไปเบิ่งน้ำว่าสิเป็นอะไรนะครับ น้ำก็สวยมากนะครับ สวยมากนะครับ บนน้ำ เอาบนน้ำก็ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ สวยมากนะครับ สิพาไปดูตอนฝนตกว่าสิเป็นอะไรนะครับ ดูว่าฝนตกสิเป็นอะไรนะครับ โคตรสวยนะครับ บนหญ้าสามารถเปียกน้ำเลยนะครับ ดู เปียกน้ำเลย บนหญ้าก็เหน่งได้นะครับ ไปเบิ่งบนต้นไม้นะครับ บนไม้นะครับ บนไม้สามารถเปียกเลยนะครับ ดู ภาพสวยนะครับ มือถือใครสเปคต่ำบ่แนะนำปานใดนะครับ แนะนำเต้ปานกลางขึ้นไปนะครับ โคตรสวยนะครับ สวยมากครับ บนฟ้าก็สวยนะครับ ไปดูขั้นตอนดาวน์โหลดว่าสิเป็นอะไรนะครับ เอามาถึงขั้นตอนโหลดนะครับ ลิงก์ไฟล์ก็สิปาใส่ใต้คลิปของวิดีโอนะครับ ขั้นตอนการกดมาสิมาสภาพนี้นะครับ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ รอ รอเป็ดมันสีดาวน์โหลดนะครับ กำลังโหลดนะครับ ได้แล้วนะครับ ออกไปหาเครื่องแตกไฟนะครับ ไปแบบนี้ครับ ของใครว่าดาวน์โหลดมา มันอยู่ดาวน์โหลดนะครับ ไปบ้านที่ดาวน์โหลด เออ ได้ไฟตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ ได้ไฟตัวตัวนี้ละมาแล้วนะครับ แล้ว จิ้ม จิ้มให้มันเป็นไม้ถูกนี้นะครับ แล้วกดมาที่ สามจุดสามจันอยู่ ทางรูปนี้นะครับ คำว่าแตกไฟนะครับ แต่ว่าผมแตกไฟแล้วผม สีบแตกแล้วนะครับ ตอนแตกไฟ แล้วมันจะได้ F ตัวนี้มานะครับ มันจะได้ตัวนี้มานะครับ ตอนได้ตัวนี้มานะครับ แล้ว กดจิ้มเนี่ยครับ กดขับรอบลิงก์นะครับ ขับรอบ เดี๋ยวออกไปนะครับ มันมันจะเห็นเกมนะครับเดี๋ยวเข้าไปนะครับ เข้าไปมอดนะครับ แล้วเข้าไป ตัวนี้นะครับ แล้ว ขั้นตอนนี้ก็วางครับ วางแล้วไป วางแล้วแล้วไปเข้าเกมนะครับ ก็สีได้แล้วนะครับ ถ้าใครเฮ็ดบ่ได้ คอมเมนต์มาสิบอกเฮ็ดขึ้นนะครับ ลองเบิ่งขึ้น คลิปนี้สิมาจบเพียงเท่านี้นะครับ